Zero Touch Edge ในโลกของการสื่อสารผ่านอุปกรณ์เครือข่าย การติดตั้งใช้งานให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นเรื่องท้าทาย และสร้างความยุ่งยากเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีขั้นตอนต่างๆ ที่ต้องติดตั้ง และอาจทำให้การสื่อสารข้อมูลเกิดข้อติดขัด และอาจใช้เวลามากมายไปกับการแก้ไข ต้องขอบคุณเทคโนโลยี Zero Touch Provisioning ซึ่งจะช่วยให้สามารถตอบโจทย์ยากๆ เกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์เชื่อมต่อระบบเครือข่าย Zero Touch Provisioning ช่วยให้การติดตั้งสะดวกสบาย โดยเพียงแค่นำอุปกรณ์ SD-WAN เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แล้วดำเนินการ Activate เท่านั้น ระบบก็จะทำการดึงการตั้งค่าต่างๆ เช่น IP address DHCP Scope DNS Server IP Gateway จาก Cloud โดยอัตโนมัติทำให้ลดความยุ่งยาก ช่วยประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการติดตั้งทั้งหมด เรามาดูว่าการติดตั้งอุปกรณ์ผ่านเทคโนโลยี Zero Touch Provisioning นั้นง่ายและสะดวกเพียงใด เริ่มจากการเลือกปุ่ม New Edge บนหน้าจอ Provision New Edge ให้กำหนดชื่อระบุโมเดลที่จะติดตั้ง ซึ่งในที่นี้ก็คือ Edge 510 กำหนดชื่อ Profile สมมุติในที่นี้จะชื่อว่า Branch ตามด้วย Edge License จากนั้นคลิกที่ Create จะปรากฏหน้าจอ Edge Zero Touch ให้คลิกที่ Send Activation Email ซึ่งอยู่ตรงขวามือด้านบน ตรงหน้าจอ Send Activation Email จะมีคำแนะนำการใช้ Activate โดยจะแนะนำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต โดยผ่านทาง Wi-Fi ก็ได้ โดยเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มาจากอุปกรณ์ Edge ที่มี SSID ขึ้นต้นด้วย VeloCloud แล้วตามด้วยอักษร 3 ตัว ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรก็ได้ หากท่านไม่มี Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้เช่นกัน ส่วน Password ให้ใช้ VC Secret และเมื่อพร้อมที่จะ Activate ท่านสามารถคลิกที่ Hyperlink นี้ได้เลย จะปรากฏหน้าจอ VeloCloud พร้อมกับการดำเนินการ Activate ขณะที่กำลัง Activate อยู่นั้น หน้าจอจะมีคำเตือนว่าอย่าหยุดจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ และหลังจาก Activate แล้วซอฟต์แวร์ Image ชุดใหม่ จะต้องถูกดาวน์โหลดและดำเนินการติดตั้ง กระบวนการ Activate และดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ Image ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกิน 7 นาที ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแสดงข้อมูลข่าวสารที่แสดงว่าการ Activate นั้นเสร็จสิ้น เพื่อให้กระบวนการ Activate นั้นมีความสมบูรณ์อุปกรณ์ Edge จะต้อง reboot ตัวเอง โดยให้สังเกตการแสดงผลของ LED ขณะ Activate จะเป็นสีน้ำเงิน และเมื่อ Activate เสร็จจะแสดงเป็นสีฟ้า ซึ่งก็คืออยู่ในสถานะ Reboot ซึ่งเราจะรอจนกว่า Reboot เสร็จ ก็จะเห็นหลอดไฟแสดงผลเป็นสีเขียวเข้ม หน้าจอนี้แสดงว่าการ Activate เสร็จสิ้นสมบูรณ์และพร้อมใช้งาน หลังจากเสร็จสิ้นการ Activate ก็ให้กลับมาที่หน้าจอหลัก VeloCloud Edge Activation ให้คลิกที่ Edge Overview Tab ก็จะปรากฏหน้าต่าง Send Activation Email จากนั้นให้ปิดหน้าต่างนี้ แล้วเลือกหัวข้อ Monitor เลือกหัวข้อ Edge จะปรากฏแผนที่แสดงที่ตั้งของอุปกรณ์ Edge ตัวนี้ ซึ่งก็คือ Zero Touch แต่เนื่องจากว่ายังเป็นข้อมูลที่ยังไม่อัปเดต ก็จะเห็นว่ายังอยู่ในสถานะ down ยังไม่พร้อมใช้งาน จึงต้องรอให้อุปกรณ์เนี่ยทำการ detect การเชื่อมต่อเสียก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าการ detect การเชื่อมต่อนั้นเสร็จสิ้น ให้คลิกที่ refresh หลังจากคลิก refresh แล้วจะพบว่าอุปกรณ์ Edge ที่กำลังเชื่อมต่ออยู่ที่สำนักงานสาขาหรือ branch อยู่ในสถานะ up และหลอดไฟที่อุปกรณ์ Edge จะเป็นสีเขียว แสดงว่าพร้อมใช้งานหรือออนไลน์เรียบร้อยแล้ว เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ Zero Touch ให้คลิกที่ Zero Touch เพื่อดูข้อมูลต่างๆ บนหน้าจอ Zero Touch ให้คลิกแท็บที่ใช้แสดงสถานะในอดีต ในที่นี้เราลองเลือกเมื่อประมาณ 60 นาทีที่แล้ว จากนั้นก็คลิกที่ Overview ก็จะเห็นสถานะการใช้แบนด์วิดท์และค่า Throughput ของอุปกรณ์ รวมทั้งสถานะการเชื่อมต่อด้วยอะไรบ้าง ซึ่งในที่นี้ก็เป็นการใช้ Air Card เพื่อการเชื่อมต่อ Air Card ในที่นี้ก็คือ AIS Mobile คลิกที่เครื่องหมาย Drop จะเห็นมีการแสดง location ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอุปกรณ์ และฮาร์ดแวร์รวมทั้งซอฟต์แวร์ นอกจากนี้ก็ยังมี Serial Number เวอร์ชันที่ใช้ในปัจจุบัน และ Factory Version ซึ่งเป็นเวอร์ชันดั้งเดิมจากโรงงาน แต่ว่าเวอร์ชันในปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีข้อมูลมาพร้อมกับโปรไฟล์ปัจจุบันของลูกค้า รวมทั้งโปรไฟล์และสถานะการทำงาน ช่วงเวลาที่เริ่มการติดต่อ รวมทั้งให้สังเกตว่าอุปกรณ์ได้รับการ Activate เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โลกเปลี่ยนอย่ามัวช้า เพราะต่อให้แค่ครึ่งก้าวก็หมายถึงโดนแซงหน้าแล้ว ต้องเหนือกว่าเร็วกว่าด้วย VMware SD-WAN